สวัสดีครับ มาครับมันพาไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
มันก็สิรกๆเนี่ยครับลมมันแห้งครับช่วงฤดูพัดใบนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับผม นี่ครับเบิ่งบรรยากาศใบไม้โลนครับ เบิ่ง ไปครับไปเบิ่งกันครับ โอ้เขาขึ้นข้างบนกัน เราเดินเลยปะเนี่ยโอ้เราเดินเลยเนี่ยว่า ปลา ไหนปลาไหนปลามองพ่อหน่อย
ชุดร้านนั้น
เฮ้ยใช่
ไม่ชุดเนี้ย คนละจานคนละจาน